นี่ก็เป็นโบราณวัตถุ ที่เขาเอามาเก็บไว้ ในพิพิธภัณฑ์ก็เยอะ เอามาเก็บรักษาไว้ เป็น ที่บุญคันธกุฎีบ้าง มีธรรมราชิกสถูปบ้าง อันนี้ก็เป็น พวก หินทรายที่เขาเอามา ที่มันพังลงมาจากมูลคันธกุฎี แล้วก็ธรรมราชิกสถูปก็เอามาเก็บไว้ มาเก็บไว้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็เยอะครับ ที่มันพังลงมาจากมูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า แล้วก็ที่ธรรมราชิกสถูปเอามาเก็บไว้ เขาเขียนหมายเลขไว้อยู่ ซากปรักหักพังโบราณสถาน เป็นลวดลาย ในพิพิธภัณฑ์ก็เยอะเขาเก็บไว้รักษาไว้ ถ้าเขามีทุนนะเขามีทุนเขาทำขึ้นมาใหม่ก็จะเรื่องการนั้นแต่ว่าเขาขาดทุนทรัพย์สร้าง เยอะในพิพิธภัณฑ์ก็เยอะ